สวัสดีครับ ผม three SUZE วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของประโยชน์ของดราม่านะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวกว่าทุกคลิปที่ผ่านมา เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะแอนตี้เรื่องลบๆ เรื่องดราม่ามาโดยตลอดนะครับ แต่ผมก็เลยเกิดความสงสัยว่า ทำไมคนเราถึงติดดราม่า ทำไมถึงมีดราม่า เรื่องใหม่ๆมาไม่พ้นแต่ละวันนะครับ ก็เลยนำตัวเองเข้าสู่วงการดราม่าเพื่อจะศึกษาข้อมูล แล้วก็ได้ถลำลึกไปจนเสพติดดราม่าซะเองนะครับ ผมก็ค้นพบว่า มันก็มีความสนุกดี แล้วก็มีความน่าติดตามนะครับ เหมือนเราดูหนังสักเรื่องซีรีส์สักเรื่องนะครับ มันก็น่าติดตามก็เลยทำให้ส่งผลให้คนอื่นเสพติด แต่ว่ามันก็มีข้อเสียก็คือเวลาที่เรามีอารมณ์ลบอารมณ์ร่วมอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ ตามกฎของแรงดึงดูดแล้วก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้าหาตัวด้วย แต่ในสิ่งไม่ดีนั้นน่ะก็จะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ก็เลยวันนี้จะมานำเสนอประโยชน์ของการเสพติดดราม่า โดยมีสามข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ มันได้การมันทำให้เราได้ฝึก การคิดวิเคราะห์นะครับ เวลาที่มีดราม่าเนี่ย มันก็จะมีคู่กรณี อีกฝ่าย มันก็จะมี บางฝ่าย บางฝ่ายก็อาจจะถูก บางฝ่ายอาจจะผิด บางฝ่ายอาจจะพูดความจริง แต่จริงไม่หมด หรือทั้งสองฝ่าย บางฝ่ายอาจจะโกหก มันก็เป็นหน้าที่ของเราโดยการสวมบทบาทนักสืบ โดยการเอาข้อมูล มาวิเคราะห์ แล้วก็ตั้งสมมติฐาน หรือว่าอะไรต่างๆที่ ทำให้ เราเกิดบทสรุปข้อสรุปของเรานะครับ แล้วเวลาที่ มันมีบทสรุปออกมาจากดราม่านั้นๆ เราก็สามารถที่จะมาทบทวนการวิเคราะห์ของตัวเอง หรือว่า เกิดความภาคภูมิใจในการวิเคราะห์ที่ถูกต้องของเราก็ได้ และก็สามารถนำ skill การวิเคราะห์เนี่ยมาใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ ข้อที่สองก็คือ เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับว่า คนเราไม่ควรที่จะตัดสินใคร หรือไม่ควรที่จะไว้ใจเชื่อใจใครง่ายๆ เพราะว่าบางคนที่เรา อาจจะเห็นว่าเป็นคนที่ดี นะครับ บางทีมันอาจจะมีข้อไม่ดีซ่อนอยู่ ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วในหลายๆดราม่านะครับ ว่า คนคนหนึ่งเราตัดสินว่า บางคนตัดสินว่าเขาเป็นคนดี แต่พอมารู้ภายหลังว่ามีเรื่องไม่ดีที่เขาปิดบังอยู่ นะครับ มันก็ทำให้การตีความของมุมมองของคนคนนั้นที่เราที่เรามีต่อเขาเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมากเลย ฉะนั้นก็เป็นอุทาหรณ์ว่าเราไม่ควรที่จะตัดสินใครง่ายๆนะครับผม คนเรามีทั้งดีและไม่ดี ข้อสามก็คือมันเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือคุณอย่าเอา มาคิดเป็นจริงจังนะครับ คือดูเพื่อความบันเทิง แล้วคุณก็จะได้ประโยชน์จากดราม่านะครับ ก็ลองเอาไปฝึกใช้ดูนะครับ ไม่ไม่เฉพาะเรื่องดราม่าหรือว่าเรื่องลบต่างๆ ผมเชื่อว่าทุกเรื่องลบๆเนี่ยมันจะมีอะไรที่ดีซ่อนอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องค้นหามันให้เจอ แล้วก็ มองบวก แล้วก็เอาแต่ประโยชน์ของมันมาประยุกต์ใช้นะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเมมผมจะเต็ม ขอบคุณมากครับ